รอรับของ
มือสามสามหนึ่งสองสาม
อาจจะเป็นที่ ที่เราก็ช่วยที่
โอเค
มาป่า อาจารย์
มัน
ใหญ่
ใหญ่
ใช่ไหมส่วนใหญ่ชอบ
แล้วมันเอนนอน เอนนอนได้แบบตัดนอนตัดผมได้
เอาวางตรงกระติกที่ได้เลย
แล้วก็มันสูงแล้วมันเหมาะกับพระแก่
เรามาเรามา ตักบาตรนะครับผมนี่ฮะ อาจารย์สั่ง เค เอฟ ซี มานะครับนี่แม่มนแม่แก้วก็เอาอาหารมาตักบาตรด้วยนี่ มีหมูทอดข้าวเหนียว
หมูทอดใครอ่ะ
ของอาจารย์
หมูทอด
นึกว่าซื้อที่ไหน
แต่ว่าข้าวเหนียว
หมูทอดคนตื่นทำ
ทำบุญกันค่ะ ทำบุญกันค่ะ
แม่อนุโมทนานะคะแม่
อ๋อ จะเกิดอีกนะ
ไม่เกิดอะไรครับ
ฮะ ยากสิ เออแต่ว่าไม่เกิดที่สุด เออสาธุ
เราถ่ายรูปอาจารย์
ถ่ายอาจารย์ด้วย
อ๋อ
ใช่
ไม่
ท้องฟ้าสดใสมากค่ะ ท้องฟ้าสดใสจ้า
สดใสรุ่นโพทอง
อนุโมทนาด้วยนะวันนี้
นะวงอะไร
ลูกทุ่งไง
วงลูกทุ่งนะครับ
หลวงพ่อวิริยะ
วงสดใส
อ๋อไหนแต่ขอ
อนุโมทนาสาธุด้วยครับทุกคน
อ๋อยังไม่ได้ใส่เหรอ
ที่บรรจุ
อ๋อ
นึกว่าใส่มาแล้ว
แต่พี่เขาเจแบบไอ้นี่มาเป็นเป็นที่ใส่เหมือนเจดีแก้วอ่ะเจดีแก้วเล็กๆที่ใส่เอาไว้ใส่พระธาตุอย่างเงี้ย
ใช่พวกเราต้อง
สวัสดีค่ะสาธุนะครับอนุโมทนากับทุกคนเลยนะ
สองสามครับ
หลบหลบหลบชบชบนี่
เดิมครับ
กล้องอาจารย์
อันนี้ให้แอดมินครับ
โอ้พี่อนุโมทนาด้วยครับขอบคุณมากเลยครับ
พอดีอยู่ตรงนี้
โอ้สาธุ
อันนี้เรากลับ
จ้ะ
เมื่อวานไม่ได้ไป
<laughs> สาธุครับพี่ โอ้พี่เขาจะน่ารักมากเลยอ่ะ พี่เขาอยู่แถวนี้แล้วเขาแบบทุกครั้งที่มาสวนแสงน้ำพี่เขาจะเอาแมนซัมมาฝากแอดมินฝากเอามาให้อาจารย์ทุกรอบเลย น่ารักมาก อนุโมทนากับพี่เขาด้วยนะฮะแล้วเขาไม่อะไรนะเขามาเอาของให้แล้วก็ไป <laughs> โฉบมาโฉบไปนะฮะ
ปกติอาจารย์จะให้เอามาเพื่อที่จะแต่ว่าบางทีก็ลืมบางทีก็เอามาเสร็จแล้วก็แจกไปก็ลืม
เอามาได้มา
ขนาดรีวิวไม่รีวิวเลย
เพิ่งได้มายี่สิบก็เลยแบบเฮ้ยเอาหมูอาจารย์ดีกว่า อร่อยกว่าเยอะ ข้าวเหนียวอย่าหาจะ ถวายพระ
ไม่รู้แล้ว ข้าวเหนียวเจ้านั้น
ใช่ ดีติดใจมากได้เจ้านี้
ออกมาเลยค่ะ
อ่ะ ถ่ายถ่ายถ่ายมาเข้าเลยครับ <laughs> มาพี่ช่วยถือช่วยถือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> นี่พี่คนนี้ครับพี่แมนซัมนะฮะ อนุโมทนานะพี่
พี่เขาจับได้เลยหนึ่งสร้าง
เออ
น้ำมนต์น้ำมนต์อย่าก้มก้มเงยเงยเดี๋ยวเป็นลมอีก หนึ่ง น้ำมนต์สอง น้ำมนต์สาม หยุดตรงนี้อย่าไปยุ่ง ไม่ตกแม่ เนี่ยก้มก้มเงยเงยแล้วก็บ่น
อาจารย์คะ
มีความสุขที่ได้ชมภาพของคนที่ถ่ายทอดบรรยากาศบุญให้เราได้เห็นชื่นชมอิ่มบุญไปด้วยกันนะอนุโมทนานะครับทุกคน
เรียบร้อยค่ะ
อนุโมทนาด้วยครับพี่วานอาจารย์หายดีแล้วนะคะโอ้ดีขึ้นเยอะเลยครับผมเลย
ค่อยเดินนะค่อยเดิน ค่อยเดิน
ได้ถ่ายรูปใช่ไหม
นับหนึ่งนับสองนับสามค่ะ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะไปกันละกันก็อยู่แถวนี้
อ๋อสาธุ
จะถ่ายรูปใช่ไหมเดี๋ยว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 ให้
เดี๋ยวเราแป๊บนึง
เป็นก้อนนะครับ
เดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้
ครับ
พี่ไม่ถ่าย
ถ่ายแล้ว
แล้วพี่หมีต้องหลบหลบ
ระวังเขาล้ม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่อยเดินค่อยเดิน
สวนแสงธรรมเมื่อวานคนเยอะมากๆสาธุจ้าอนุโมทนานะมาตักบาตรใช่ไหม
อันนี้กล้องพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
สวนแสงธรรมเนี่ย คนจะเยอะอยู่แล้วนะครับทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเป็นช่วงที่คนหยุดงานอย่างเงี้ยวันเป็นวันหยุดนะครับ ก็เราจะเห็นเนาะว่าแบบเออเหล่าผู้มีศรัทธาก็จะมายังมากันอยู่นะฮะ
กล้องตรงไหน
วันนี้ที่ไหนคะ
กล้องกล้องพี่หากล้องไม่เจอ
วันนี้ที่สวนแสงธรรมจ้ะตอนนี้เราอยู่กันที่โอ้โห เราอยู่กันที่สวนแสงธรรมนะทุกคน ขอโทษด้วยครับที่หาออกกล้อง
เรียบร้อยค่ะ
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์เนาะ อนุโมทนานะครับ
ได้
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะพี่เจี๊ยบ
อืม
ดีอาจารย์ด้วยโอ้โหกว่าจะเข็นค่ะ
มีแล้วก็ไม่ได้ผมมา
ไม่อะดูรายการตลอดแย่เลยเนี่ยเอาจริงเหรอโอ้แม่ว่าแม่ดูแล้วมันแปลกๆโอเคไม่ใช่
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม ที่ไหนครับไอ้แหลม ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนแสงธรรมนะทุกคนพุทธมณฑลสายสามนะฮะ มาตักบาตรกับหลวงพ่ออินทวายนะ
อันนี้ไม่รู้เหรอนะ
ไม่รู้ผู้หญิงผู้หญิงดูออก
ใช่แม่แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้จ้ะเรียกว่าสี่สิบต้นต้น
โอ้ลูกแม่
ยังร่วมบุญทันไหมไอ้นี่มันอยู่เป็น
แหมสี่สิบต้นต้น
ตอนแรกจะบอกยี่สิบก็เกินไปเอาสี่สิบ
อ๋อไม่ครับ
ของฉันของฉันของฉัน
ฮะอยู่บนรถไง ไม่เอา
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยววันไหนไปออฟฟิศอาจารย์อีก
หันหน้าจอให้อาจารย์หน่อย
แล้วแม่
โอเคเอาได้
ถุงพระ
ได้จ้ะมา
ที่ออฟฟิศอาจารย์แบบเมื่อวาน
เชิญเลยจ้ะ
จ้า
นี่ไปนี่ไง
หนึ่งสองสาม
อะไร
เรียบร้อย
จ้า
พรุ่งนี้แม่หาหมอต้องเจาะเลือดเลย
เดี๋ยวเข้ามาหน่อยไหมไปขวางเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีโอกาส
ตรงนี้แหละ
อาจารย์จะไลฟ์สด
ขยับอันนี้ไหมครับ
ไม่ต้องอ๋อได้อันนี้สวัสดีจ้ายังไม่ตื่นกันใช่ไหมเนี่ยเจ็ดโมงเช้าแล้วยังไม่มีคนมาดูเท่าไหร่เลย ปกติช่องเราไม่ค่อยได้ไลฟ์สดตอนเช้านะวันนี้ได้ไลฟ์สดตอนเช้า
เช้าเกิน
เช้าเกินใช่ไหมเจ็ดโมง
วันจันทร์ทำงานนะครับวันนี้
เออวันทำงานทุกคนต้องรีบไปนี่ไง
อ้าวทนายพัฒน์
เขาเรียกว่ารีบอะไรนะรีบไปรีบรีบทำงานวันจันทร์ไงตื่นสายวันอาทิตย์ดูซีรีส์
ขออนุญาต
ทนายพัฒน์มา
แม่
ฮะ
เปล่าทนายพัฒน์มาช่องนี้ทำไมไม่ไปช่องอาจารย์
ที่ออฟฟิศอาจารย์เอาไปสิบวงเลยเรียกคนมา
ใส่บาตรแล้วใช่ไหมอนุโมทนาเลยจ้ะ
เปิดตัวนะ
อ๋อฟังตอนนั่งรถไปกำลังกำลังไปทำงานกำลังไปทำงาน ติดไฟแดงอยู่นานมากวันจันทร์นะทำใจนะรถติดนะเดี๋ยววันนี้อาจารย์ใส่บาตรเสร็จอาจารย์ไม่ได้อยู่กินข้าว ใส่บาตรเสร็จอาจารย์จะกลับเลยเพราะว่า มีงานต่อเดี๋ยวต้องพาพนักงานในออฟฟิศไปซื้อของไปช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งถังขยะช้อปปิ้งน้ำยาล้างจาน เครื่องอุปกรณ์สำนักงานแล้วก็ไปช่วยกันยกของจากออฟจากจากในบ้านออกมาออฟฟิศ โต๊ะกินข้าวเครื่องปริ้นอะไรเงี้ยกระดาษ เอ สี่ เดี๋ยวต้องไปซื้อแบบยกรีมยกลังอย่างเงี้ย เพราะมันต้องใช้ทำงานที่ออฟฟิศ สวัสดีทุกคนจะเช้านี้เราเจอกัน สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสายสามวันนี้มาใส่บาตรหลวงพ่ออินทวาย เมื่อเช้าเข้าไปกราบหลวงพ่ออินทวายมาแล้วไปเล่าเรื่องที่จะยังที่ต้องเลื่อนบวชให้ท่านฟัง เมื่อเช้าที่กุฏิท่าน แล้วก็เล่าเรื่องเล่าเรื่องเลื่อนบวชท่านทราบแล้วเมื่อกี้นี้
ฮัลโหล เออคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน วันนี้ไม่มีโฆษกว่า อีกห้านาทีนะลูกหลานไปตั้งแถวก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวนี้ขณะนี้เจ็ดนาฬิกาสิบนาที อีกห้านาทีจะได้
ดูมันเหงียนหน้ามองเลย
จอกบิณฑบาตเนอะลูกหลานเนอะตั้งแถวเนอะ
ดูดิมันเหงียนหน้ามอง
วันนี้ไม่มีโฆษกว่า
เขากลัวปัน
หลวงพ่อเลยเป็นโฆษกเองเลยวันนี้ ลูกหลาน
อีกห้านาทีหลวงพ่อบิณฑบาต
อีกห้านาทีนะพระสงฆ์จอกบิณฑบาต
อีกห้านาทีบิณฑบาต อีกห้านาทีหลวงพ่อจะออกบิณฑบาตสิบเจ็ดโมงสิบห้านาที ใส่บาตรหลวงพ่อได้ทุกวันที่วัดป่านาคำน้อยอุดรธานีจ้ะ ถ้าใส่ที่สวนแสงธรรมแล้วแต่เวลาท่านจะมา สวนแสงธรรมจะอยู่พุทธมณฑลสายสาม เอ๊ะขากลับเราแวะพุทธมณฑลได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
พุทธมณฑลเปิดหรือยังเนาะ ถามนักกันหน่อยเปิดหรือยังเปิดแล้วใช่ไหมอ๋อ
พุทธมณฑลเปิดหรือยังครับ
อยากเข้าไปพระใหญ่หน่อยไม่ได้เข้าไปมานานละเดี๋ยว เดี๋ยวออกจากนี้ไปเข้าไป ขอบคุณมากจ้ะ
ไม่เป็นเอาไปให้แล้วให้ไปแล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว ให้หมดภาระ ชุดสวยจังสวยไหมคะ
อันนั้นคือแบบ
บางแวกค่ะ
อันนี้ปากน้ำวัดปากน้ำภาษีเจริญไปมาแล้ว
สูงมาก
ไปตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จเสร็จแล้วก็ยังไปไปมาแล้วอืม
สูงกว่า
แก่แล้วหลังต้องไม่กันร้อยเจ็ดสิบสองแต่ว่า
แต่ว่าตอนนี้มันเหลือเหลืออ๋อนี่อันอันนี้ถอดไง อ๋อไม่มีอาวุธ
โอ้ไม่ต้องใส่หรอก พี่หน่อยพี่หน่อยสูงปี๊ดขนาดนี้
ไม่เราใส่
หนูยังต้องเสริมเลยเตี้ยจัด
เธอน่ะมีบุญนะ แล้วก็ใกล้คนไปทุกทีแล้ว คราวที่แล้วอ่ะ
อาจารย์เอา เค เอฟ ซี มาใส่
แล้วกันไปใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไปไปแป๊บเดียวไปไม่เยอะเพราะว่าอาจารย์ต้องไปทำงานต่อ
แล้วกันแบนตาม
เอามอเตอร์ไซค์มาเหรอ เอาจริงเหรอ อยู่ใกล้มากเลยเหรอ
เดี๋ยวลัดไปเลยเดี๋ยวเลี้ยวเข้าเลย
เออ
เดี๋ยวพี่การนำไปแล้วกันเดี๋ยวผมตามเดี๋ยวผมกลับตาม ต้องการคนซ้อนไหม
ไอ้ยะ
ใน เค เอฟ ซี จะมี เฟรนช์ฟราย เดี๋ยวจะไป พุทธสพลยาน เขาเรียกว่าอะไรจำชื่อไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ชื่อพระอะไรพุทธสชลยานนะสักอย่างนึง
อาจารย์ไม่ ไม่ไป ยังไม่มาผมดูอยู่ ไม่มาจะบอก
ไปมาแล้วไปมาแล้วไปถวายเงินท่านมาเมื่อเช้าไม่เป็นไร ดีขึ้นจ้ะดีขึ้น อันนี้ไก่ของหลวงพ่ออันนี้จะเป็นถังใหญ่ของหลวงพ่อ หลวงพ่อจะเป็นแบบทุกครั้งที่มาจันมาจะเป็นแบบถังแล้วก็จะมีมันบด มันบด แล้วก็จะมีทักไข่ มีวิงแซบเพิ่มซื้อเพิ่ม ชอบซื้อ เค เอฟ ซี เพราะว่าเป็นคนชอบกิน เค เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้จะแวะ เค เอฟ ซี อีกรอบนึงตอนกลับเดี๋ยวไปกินข้าวที่บ้าน วันนี้ไม่ได้กินข้าวที่นี่เพราะว่ามีงานต่อเดี๋ยวอีกหลายที่ต้องไป แล้วก็เดี๋ยวกิน เค เอฟ ซี แบบเดี๋ยวจะไปซื้อวิงแซบ วันนี้จะไม่กินข้าวจะกินแต่ไก่ จะซื้ออกไก่
บริษัทนี่บริษัทสาขา
เอ๊ะหรือเราไปกินข้าวที่ เค เอฟ ซี เลยดีวะ
แล้วแต่ครับได้หมด
แม่อาจารย์เตรียมข้าวไว้ผมวะ
เดี๋ยวถามเดี๋ยวถาม
มีใกล้ปะใกล้กับพุทธสพลยาน เออกิน เค เอฟ ซี ดีกว่าเออกิน เค เอฟ ซี ก็เดี๋ยวไปพุทธพลยานไงแล้วก็ไปนั่งกินข้าวที่ เค เอฟ ซี เอออยากกิน เค เอฟ ซี
ค่ะขออนุญาตค่ะค่ะค่ะ
เออได้สาธุอนุโมทนา ได้มีคนเลี้ยง เค เอฟ ซี แล้วกูแดกฟรีแล้ววันนี้ มีโทรบอกแม่อาจารย์หน่อยว่าเขารู้กันละว่าอาจารย์ไม่ได้กินข้าวที่บ้านเดี๋ยวกินที่นี่เลย ไม่กินข้าวหรอกกูจะกินแต่ไก่นานๆทีจะได้กินไก่ทีนึง เห็นว่ามันมีเมนูใหม่อะไรที่เป็นชีสชีสใช่ไหม ชีสซี่ พิซซี่หรือชีสซี่
ชีสครับ
ชีส
ชีสซี่ เอาอาจารย์เป็นพิซซี่
มาเล่นคำ
น่าจะมาจากคำว่า chicken chicken หรือเปล่า
chicken บวกชีสอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ทับทิมกรอบ
ชีสที่แปลว่าชีสโอชิ
แม่ทำไมทำได้
เหลืองเลยนะ
ใครก็จะไม่เอา ผิดไป
น้ำมนต์
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วอาจารย์ยืนตรงนี้แล้วเอากล้องเข้ามาตั้งไหนกล้อง แหลมเดี๋ยวตอนหลวงพ่อเดินออกมาเอากล้องตั้งไว้ตรงนี้
เพราะว่าไม่เป็นไรตรงนั้นเดี๋ยว
นะครับหลวงพ่อออกมาแล้วครับ
ยกกล้อง
แหลมแหลมแหลม
หันกล้องหน้าได้เลยไม่ต้องกล้องหลัง เอาว่าตัง
นี่สามพี่ฝั่งเดี๋ยวจะถ่ายรูป เอากล้องหน้าเหรอครับอาจารย์
เอากล้องหน้าดีกว่า ให้คนเห็นเพื่อจะจะหันมาดูในโต๊ะอาจารย์อยู่ไหน
นั่นค่ะ
ไม่ต้องคุมก็ได้แหลมเดี๋ยวไปยืนใส่บาตร
อาจารย์เบียร์หันซ้าย อาจารย์เบียร์
หมออาจารย์หมดเลยแล้วของพี่ ของพี่ของพี่
เดี๋ยวเราใส่บาตรด้วยกันนะทุกคนอนุโมทนาด้วยกัน
ของปัดอยู่ไหนอ่ะ
แล้วอันนี้เก้าอี้ไปไหน
ปาด เข้ามาใส่บาตร
เข้ามาใส่บาตร
อันไหน
ให้พี่ปันพี่ปันถ่าย
ไม่ไม่พี่นี่ไม่ไม่ เป็นอยากถ่ายเดียว
ของลูกคนไหน งั้นก็ร่วมกัน อนุโมทนา อาจารย์ถามหมูทอดที่ไหน คนตื่นทำ
บอกเขาดี
ของเขาอร่อยนะข้าวเหนียวที่อร่อย
อะไรด้วยกันหมดเลยดูแลกล้อง
เอารสธรรมดา
หนึ่งกับสองกับสาม น้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามสวย
โอ้มีสองรูปเหรอ
แขนให้เล็กๆหน่อย
ของเองพยานรีดหน่อยเนี่ย
หรือว่ากำลังเดินลงมาอีก
สี่ถึงหก เดี๋ยวอาจารย์ใส่เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมฟังเดี๋ยวให้อาจารย์ใส่เลยครับ
อ๋อนมแซมเหรอ
ครับ
ไม่ใส่ได้เลย
ไม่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 ต้องไม่ต้อง
มันมือมันสั่นไม่หาย
ได้เลย
หยิบได้เลยหยิบได้เลย
ใส่บาตรด้วยกันนะทุกคนอนุโมทนาด้วยกันจาก สาธุ
ไม่ใช่อย่างอื่นหรอก เราพักผ่อนไม่เพียงพอ
ครับหลวงพ่อ
เออต้องพักผ่อน
ครับสาธุครับหลวงพ่อ
ผมไม่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์เบียร์ไปแล้ว
ก็เป็นต่อก็ได้ดีกว่า พ่อก็ไม่อยู่ อันอันนี้เห็นหน้าเห็นฟันไม่ต้องของเป๊ปซี่ คนไหนมาเยี่ยมบอกเป๊ปซี่ลูกเป๊ปซี่
ครับสาธุ
ยิ้มเราใช่ไหม
ครับ
ยิ้มง่าย
ครับอนุโมทนาครับ
ภาษายิ้มง่าย
หลายองค์ใช่ไหมให้ให้อาจารย์แล้วกันไม่เป็นไร
เราใส่เลยอ่ะ
อาจารย์อาจารย์
ไม่มา ครูจารย์ไม่ได้มา ใส่ท่านเลยใส่เลย
อาจารย์ครับครูจารย์ท่านไม่มา
ไม่ได้มา
ถ่ายไหม ถ่ายเลยท่านไหมอ่ะ ถ่ายไหมไปเข้าไป
ใส่บาตร
เป็นไง ดี ดี เห็นนั่นเห็นหมออยู่วัน ไม่ดีอ่ะสบายดีนะ
ครับผมสาธุครับ
ไปอยู่วัดวันไหนอ่ะ
ยังไม่ได้เข้าเลยครับมีคดีอยู่ครับ
อะไรครับ อาจารย์ ยังมีอยู่ ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่
ใส่เลยเราใส่
ได้ครับอาจารย์ เหลือสองลูกพอดีเหลือสองลูกพอดี
สามลูกสามลูก
เดี๋ยวนะ
ใส่ได้เลยไม่เป็นไรเขาเอาไปรวมกันอยู่แล้ว
ขอรูปนี้ที่ ปีน้อยเปิดสิบโมงครึ่ง
มีตีน้อยด้วยนะ
ไม่เอากินไม่เหมาะจ้ะ
ไม่ได้
เออคนมันเยอะจ้ะตอนนี้ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วก็ว่าถ้า ยังมันน่าจะเป็นจากพักผ่อนน้อยแหละดูทรงแล้ว เพราะว่า เพราะมันมันได้พอเวลามันเข้าโรงพยาบาลมันได้พักมันก็ดีขึ้น แต่ที่ไม่ดีขึ้นคือเสียง
อาจารย์ต้องดูแลตัวเองให้แข็ง
ใช่ใช่ จ้าสาธุสาธุตอนนี้ก็คิดว่าจะได้พักขึ้นแหละจ้าอนุโมทนาจ้าสาธุขอบคุณมากเลย
ไปเลย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวให้เขาใส่ให้เสร็จก่อน
ต้องไปลาหลวงพ่อ
ไม่ต้องเดี๋ยวเราไปเลยใช่
เพราะว่าเดี๋ยวให้พี่กันนำไป
เดี๋ยวแจ้งคุณหน่อยไว้ว่าว่าไม่ได้อยู่ เพราะว่าเรามีงานต่อ
กันไปบอกได้
ไม่เดี๋ยวอาจารย์เดินไปบอกอ๋อเขาไอ้นี่อยู่นี่หว่าเขาวุ่นวายอยู่เรื่อง รับของอยู่หรือเปล่า อีกแป๊บนึงก็ได้อีกแป๊บนึงค่อยไป เมื่อวานเห็นใครมาตัดชุดกันเต็มเลย กับลูกจากอ่ะ
ตัดหลายคนเลยทีนี้มีทีนี้เรามียูนิฟอร์ม
สีขาวมันสวย คือสีดำมันซีด ถ้าตัดสีขาวจะสวย
ไม่ถ้าของที่ลูกจากอะจะผ้าดีกว่า
ผ้าดีกว่า
เพราะว่าอัดไอ้นี่อัดกาอาจารย์
ใครตัดสีดำมาแล้วไม่รู้ลองซักแล้วเลยไอ้เจี๊ยบมาซักหรือยังไม่รู้สีมันตกมาลองถามมันสิ ถ้าสีไม่ตกเดี๋ยวจะให้ตัดกับของพี่ลูกจาก
อาจารย์มันเต๋อขึ้นไหมอ่ะ
มันเต๋อขึ้นเพราะว่าเวลานั้นมันมันอาจารย์สั่งตัดแบบยาวมาแล้วแต่ปรากฏว่าที่ห้าตัวที่ตัดมาล่าสุดมันหาไม่เจอแม่อาจารย์เข้าไปเก็บหมดเลยแล้วเหลือแต่ตัวสั้นทิ้งไว้เนี่ยตัวเก่าหมดเลย
ไม่เมื่อวานนี้ของพี่ลูกจากเอาสีดำมาให้พี่ผ้าดีมากเลย
แล้วซักแล้วสีตกไหม
ยังเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องลองซักดูถ้าสีตกอ่ะเดี๋ยวมันก็จะซีดอย่างนี้แหละ
ไม่เดี๋ยวมาให้
แต่ของรู้จักดีกว่า
แต่แบบของเทียบอะสวย
ใช่อันนี้ซีดเร็วแต่ต้องดูของลูกจากพอรู้จักผ้าอาจารย์กับผ้าเขาไม่เหมือนกัน
น้ำเต้าหู้
ขอขอบคุณมากเลยอาจารย์อนุโมทนาอาจารย์สาธุเออขอบคุณมากเลย
โอ้ยพี่วะ ไปหมดเลย
อาจารย์คะตัดใหม่สักห้าไหม
ก็เราคิดว่าอยู่อีกยาวแล้วต้องต้องตัดอีกอะ
สั่งไว้เลยไหมคะเพราะว่าลูกจากเขาจะตัดมีคิวอย่างเขาบอกคุณแก้วเอาสี่ชุด
ตัดให้อาจารย์ก่อน
ให้อาจารย์ก่อนนะ
รัดคิว
ให้อาจารย์ก่อน
คุณแก้วเพิ่มสี่เมื่อวานบอกว่าถ้านักการจะเพิ่มบอกให้เขาจะได้ไปซื้อผ้าทีเดียวเลย
อาจารย์ว่าน่าจะต้องซื้อเสื้อด้วยมั้งน่าจะต้องตัดเสื้อเพิ่มด้วย
ก็บอกพี่ลูกจากก็ได้อาจารย์จะเอาเพิ่มกี่ชุดคะ
เอากางเกงสิบตัวเอาเสื้อห้าตัว เพราะเสื้ออาจารย์เลอะหลายตัว
งั้นก็ต้องเสื้อสิบกางเกง
ไม่ใช่กางเกงอาจารย์เสื้อมีอีกหลายตัวแต่ว่ากางเกงอ่ะมันเหลือแต่สั้นๆอย่างเงี้ยเต๋อๆสีขาว
อ๋อ อาจารย์จะเพิ่ม
เหมือนอาจารย์ตัดมาทีไม่ไม่ค่อยเหลื่อมล้ำมันไม่เป็นไรอาจารย์ขาวเหมือนกันหมดไม่เป็นไร
แล้วความยาวอาจารย์ต้องเพิ่ม
ต้องเพิ่ม
ลูกจากตื่นแบบนี้
เขาไม่แน่ใจอาจารย์ไม่แน่ใจว่าเขายังมีไซส์เดิมอาจารย์อยู่หรือเปล่าลองถามเขาก่อน
ได้ค่ะ เพิ่มความยาว อาจารย์บอกว่าให้อาจารย์ก่อนใช่
กางเกงขายาวขอเพิ่มความยาวหน่อย
อาจารย์เพิ่มเท่าไหร่ดีคะ
ลองลองลองถามเขาว่าไซส์เดิมอาจารย์ที่ที่ล่าสุดที่ตัดเพิ่มความยาวแล้วว่าเท่าไหร่เอาขนาดนั้นเลย
ได้
เอาขนาดนั้นเลย เพราะว่าไอ้ตัวยาวมันมีอยู่แต่มันหายไปไหนไม่รู้
ได้ค่ะ
เจอตัวเดียวอ่ะแต่อีกสองสี่ตัวที่เหลือไม่หาไม่เจอ ไม่รู้แม่เขาไปเก็บไว้ตรงไหน
กางเกงเหรอ
กางเกงเหลือห้าตัวอีกสี่ตัวหายหมดหายแซบหายสอย
อาจารย์มีอยู่กี่ชุด
มีมีหลายชุดอยู่แต่มันมีชุดหลายชุดที่มันเลอะไปแล้วไง บางชุดอาจจะต้องโละ
เอาให้น้องอ้นไปก็ตัวหนึ่งแล้ว
ใช่สีขาว
ให้ประวิตรเอาไหมลูก
อ๋อ
วันนั้นอาจารย์เอาให้ประวิตรไปตัวหนึ่ง นักด้วย
ไม่อันนั้นเป็นของเก่า
แล้วครับ
จ้าแม่
เอาไหมลูกมีเหงื่อไหม
ไม่เป็นไร
บอกเขาว่าไม่ต้องตีเกล็ดแบบนี้เอาเรียบๆเหมือนตีเกล็ดมันไม่สวยพอเวลามาเจอแบบเรียบสวยกว่า ใช่พอเวลาเป็นแบบเรียบรู้สึกแบบเรียบดีกว่า
อาจารย์เคยเห็นแบบเรียบแล้ว
ก็ของอาจารย์ไงมีอยู่ เขาตีเกล็ดมาให้บางตัว
เขาจะไปใส่นี่ค่ะ
ไม่เก็บอาจารย์เป็นคนสั่งเขาเองให้ตีเกล็ด
ขอรูปกับอาจารย์หน่อย
นี่ไงคุณหน่อยมาพอดีเลย
เอาคุณหน่อยมามาเข้ามาเอาเลยมา
แม่บ้านแม่บ้านไหนแม่บ้านอยากถ่ายด้วย
อ๋อเข้ามา
เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากขอบคุณมาก
อันเดียวกันใช่ไหม
จ้าสาธุ
เดียวกัน
ได้ได้ของหน่อยดีกว่า
โอเค
จะจะบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะกลับก่อนเพราะว่าจะมีงานต่อเออฝากพอเดี๋ยวหลวงพ่อถามฝากบอกท่านด้วยว่าอาจารย์กลับก่อน ถ่ายรูปมา
เออได้ได้เอาถ่าย
เออเหนียวน้ำเหนียวน้ำ
อาจารย์จะสี่สิบสอง ค่ะอาจารย์
จำได้ใช่ไหมสี่สองใช่ไหมที่ตัวยาวล่าสุดใช่ไหมโอเคก็น่าเอาเท่านั้นไม่เพิ่มแล้ว
พี่หมีมา
สี่สิบสอง
ไม่เป็นไร
แล้วสรุปตัดเสื้อให้อาจารย์ไม่
น้องแหลมก็เถอะนิดนึงไม่เอากล้องอาจารย์
เดี๋ยวก็อาจารย์ได้ไปหน่อย
ที่ที่พี่ทำเอง
โอเค
ตีเกตตีเกต
มาพี่โยมา พี่โยมาเอาของวางไว้ก่อนลูกเดี๋ยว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 ให้ให้แม่บ้าน
จ้า
นี่เดี๋ยวยืนฝั่งนี้เลยจ้ะ
หนึ่งสองสาม
อาจารย์บอกเสื้อ
โอเคโอเค
สาธุอนุโมทนาเลยจ้าสาธุขอบคุณมากๆเลยจ้า
อนุโมทนาครับ
ถ่ายรูปเหรอจ๊ะมาเลยจ้ะ
เออใช่คล้ายๆคล้าย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะแป๊บนึงจ้ะไปทางนู้นเลย
ทางนี้ดีกว่า
มาตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้ค่ะ ถ่ายรูปมาเชิญทางนี้ค่ะ เปิดหน้ากล้องไว้
โอ้โหแซงหน้าเลยเลยนะ
เรียบร้อยค่ะ
ไม่มองกล้องมา
มาจ้ะเชิญเลยยืนคนละฝั่งจ้ะ
มาทำลงทานค่ะ
ๆโอ้อนุโมทนานะเลี้ยงอะไรนะวันนี้
โจ๊กค่ะ
โอ้อนุโมทนา ชอบกินพอดีเลยโจ๊ก
ใครจะถ่ายภาพเดี๋ยวให้ถ่าย
ได้เลยยังนะอ้าวกล้องไหนเมื่อกี้ไม่ได้ทานเลยเพราะจะกินมื้อเดียวไง
อ๋อแล้วทานแล้วเหรอคะ
ยังไม่ได้ทานเดี๋ยวจะออกไปกินที่อื่น
อ๋อ
ใส่ถุงใช่ไหมคะจะใส่ถุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากเลยไว้โอกาสหน้าอนุโมทนาด้วยนะ
อนุโมทนานะครับ
ครับ
จ้า
เคซี
ใช่จ้ะเดี๋ยวใกล้ๆอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวนักการพาไป เดี๋ยวจะเข้าพุทธพลพุทธมณฑลก่อน
เอาไปไปไหว้พระก่อนใช่ไหม
จ้า
เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนนะแม่
ไปดินึกว่าอยู่ฝั่งนั้น
แหลมแหลม
เรียบร้อยจ้ะ
อนุโมทนาจ้าสาธุอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุอนุโมทนาจ้าสาธุ
เอาแก้วเอาน้ำด้วยน้ำขออาจารย์
เอา
ไปเลยเหรอคะอาจารย์
เออพี่รู้จักบอกว่าถ้าตัดเสื้อแค่ห้าแล้วอาจารย์ใช้กางเกงเก่าสีไม่เหมือนกัน
ไม่เป็นไรมันลิ้มหลังก็นิดหน่อยเอง
ไม่ไม่ไรก็ราคาก็สั่งไปหมดละ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเยอะไปไง
ไม่อาจารย์กว่าอาจารย์จะไปมีคนขอชุดอาจารย์เยอะแยะ
เออสั่งมาสิบเลยก็ได้ทั้งนั้น
อย่างละสิใช่ค่ะเขาสั่ง
ก็สิบชุดทั้งนั้น
เขาเอง
สิบชุดภายในห้าวันเสร็จไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้ค่ะ
ไม่เสร็จหรอก
เดี๋ยวไปพุทธมณฑลก่อนนะเดี๋ยวตามอาจารย์ไปไหว้พระแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวอาจารย์ไป พุทธมณฑลเดี๋ยวลง ไลฟ์สดแต่คงไม่ได้เอามาให้ดูแต่เดี๋ยวอาจจะเอา กล้อง TikTok ช่องเดียวไปลงไลฟ์สดไปไลฟ์สดแค่ช่องเดียวเพราะว่าไม่ไหวแบกขาตั้งมันไกล เดี๋ยวไปเจอกันที่พุทธมณฑลแล้วเดี๋ยวอาจารย์ไปนั่งกินข้าวที่ เค เอฟ ซี แถวพุทธมณฑลนั่นแหละอนุโมทนาทุกคนนะเดี๋ยวลงก่อนอนุโมทนาทุกคนนะ
บอกว่าของอาจารย์ก่อนนะของคนอื่น
อย่าพูดเช่นนั้นของแม่อาจารย์
พุทธมณฑลรามพุทธมณฑลอนุโมทนาทุกคนด้วยจ้าสาธุ
พี่ลูกจาก
ลงไลฟ์เลยเนาะ
บอกว่าสี่วัน
อาจารย์อาจจะต้อง
อาจารย์ถอดไมค์ไหม พี่เขาจะขอถ่ายรูปด้วย
ได้
ไม่ต้องต้องนอนเดี๋ยว
ได้ครับมาเดี๋ยว
เก็บเลยเด้อโอเค กระเป๋าที่ดี
แต่ไม่ มันเล็กไง
ใช้ใช้อยู่แป๊บนึงก็แห้งซะแล้ว แต่ว่าของดี
เออ หมอผู้หญิงไงแม่ไปใส่เรียบร้อย
อ่า